คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับ ราชวงศ์โอเปร่านะ หรือว่างิ้วนะครับ รับชมเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ อ่ะฟิวเจอร์นอกมาครับท่านผู้ชมก็อยู่กับหน้าค่ายนาซาไทยนะ หมายแรกซื้อไป เจ็ดห้าศูนย์ แปดทีครับ ไหลๆไป หน้าเด็กได้อยู่ท่านผู้ชมดูดิ เต็มจอเลยซะด้วยนะ เจ หนึ่ง A แถวสามครับ ได้ธงฟ้า จังหวะนี้โบกเข้าไป โอ้โห ด้านบน เต็มเต็มโป้งเข้าให้ อ้าว ไม่ต่อด้วยนะ อ่ะธงฟ้ามาอยู่ครับ โบกไป หกเปิด สวย ธงแดงได้อยู่นะท่านผู้ชม โบกปะ อุ้ยเต็มจอด้วย ไปต่อ ไปต่อ อย่าแผ่ว อือหือ ดูมันขาด แถวละหนึ่งตัวแค่นั้นนะ เออ สองทีครับ แล้วก็คิวหนึ่งมีไหน โอ้โห สองธงฟ้าซะด้วย โบกไปเลย สวย โบกไปอีก สองที่สุดท้ายนะ เค สาม โบกไปครับ โบกปะ ยังไม่สุดเท่าไหร่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ